มาติดตามผลงานศึกเพชรวิเศษโดยณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์จากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับประจำวันจันทร์ที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มรดกไทยศิษย์เชียงรุ้งครับเจอกับทางด้านของเจ้าปังตอตอศิริวัฒน์นะครับ มรดกไทยก็นู่นแหละครับ ทางหนองบัวลำพูครับส่วนทางด้านของปังตอก็อุบลราชธานีครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีสมบูรณ์ประภาวงศ์ ออกหมัดได้สวยนะครับทางด้านของมรดกไทยครับยกสองนี่เล่นเอาหงายท้องหงายเงิบมึนๆไปเหมือนกันครับทางด้านของปังตอครับ หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับ ขยับเข้าหาปล่อยตัวยกสามมาตลาดหลักทรัพย์มรดกไทยต่อสิบเก้า ปังตอเด้งตีเข่าครับเสียบขวาไปครับ เด้งตีเข่าซ้ายครับปังตอ ใช้ความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ หันไปมองทีมงานครับ ก็วันนี้ก็ขึ้นชกทั้งมรดกไทยศิลปะไทยแล้วครับในรายการเดียวกันครับศึกเพชรวิเศษครับแม่ล็อกตีเข่าขวาเก็บค่าดูค่าชมได้ แปดแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนครับ ก็เรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับโปรโมเตอร์จากสนามมวยเวทีราชดำเนินชั่วโมงนี้ ตีซ้ายครับตีขวาโต้ครับปังต่อครับ ประเภทค่อยบ่อยั่นครับค่อยบ่อยั่นตีเข่าซ้ายแม่แทงซ้ายอีกที ตีซ้ายครับปังต่อครับนวดให้น่วมครับเสียบซ้ายครับ เด้งตีซ้ายครับแม่แล้วพลิกมากดแขนครับกดแขนแทงขวาครับ โอ้โหแทงขวาตามเสียบขวาครับ เด้งตีครับโอ้โหมีทุกท่าเลยครับ เสียบขวาครับ โอ้โหเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนักหนาเยอะแยะครับ ปอดใหญ่ปลายดีว่าอย่างนั้นเอาเจอแข้งซ้ายไปสองแข้ง ความเป็นมวยนะครับหมายถึงว่าอาวุธครบเครื่องนี่อยู่ที่มรดกไทยนะครับ ส่วนปังตอก็ได้ลูกเหนียวครับ ดูครับแทบจะวิ่งเลยครับมั่นใจในพละกำลังมากครับอ้าวแม่กระโจนเข้าไปเจอถีบครับเกือบหงายท้อง ตีเข่าซ้ายครับปังตอ โอ้โหแทงขวาครับ แทงซ้ายโต้ครับมรดกไทยต้องโต้ด้วยนะครับ ตีขวาครับโอ้โหเอาอยู่เลยฮะ ดูครับเดินถึงตัวครับ ถึงตัวตลอดหนีบหมัดและแทงเข่าขวา ขาหลุดออกไปนอกเชือกกรรมการแยก หูขวาครับมรดกไทยถีบซ้ายไว้ โอ้โหกำปั้นซ้ายครับทะเลอะทะล่าเข้ามาครับ แหมดีนะครับยังไม่มีศอกครับยังไม่มีศอกให้เห็น เสียบขวามาครับปังตอครับ แล้วก็ขวางแทงเข่าซ้ายครับมรดกไทย เจอขวาของปังตอวางขวาตามครับทรงมวยไม่สวยนะครับแต่ถึงตัวตลอด เจอแข้งของมรดกไทยครับ กำปั้นครับมรดกไทยได้ทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือกำปั้นได้ทีเดียวครับที่เหลือจากนั้นครับปังตอเป็นผู้รับเหมาครับอัดด้วยเข่า ก็ยังมั่นอกมั่นใจอยู่ทั้งคู่ครับนี่ครับ ตลาดหลักทรัพย์บนเวทีนี้ก็เรียกว่าสามขึ้นสี่นะครับปังตอพลิกกลับมาต่อ เจ็ดสี่ ครับ จากที่เป็นรองสิบเก้าในการปล่อยตัวยกสามครับยกสี่ เจ็ดสี่ แล้วนะครับน้ำเงินครับ แล้วก็ทรงนี้ทำได้ดีก็ต้องเดินต่อครับ ไม่ใช่ว่าได้เปรียบแล้วจะมาถอยครับ ตีงูต้องตีให้หลังหักโอ้โหรัดแบบนี้หันข้างเข้าแล้วครับมรดกไทยหันไปมองทีมงานครับไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ คือณตอนนี้นี่ขาดความมั่นใจไปหมดแล้วครับ กำปั้นซ้ายฮุกด้วยขวา กระแทกหมัดขวาครับมรดกไทยครับไม่มีจังหวะได้เงื้อเลยครับปังตอถึงตัวครับ ชื่อน่ากลัวมากครับปังตอ ดูครับจะตีก็ตีคืนไม่ได้ครับได้แต่ขวาง ปังตอครับลุยต่อครับ เนี่ยครับ แล้วหมัดไม่หนักซะแล้วนะครับ ยกสองนี่เล่นเอาปังตอมึนครับเจอกับปั้นครับ ยกสามเจอขยมเข่า ทรงใครทรงมันนะครับนี่แหละครับคือแผนการชกของนักมวยแต่ละคนนะครับ โอ้นี่เรียกว่าคือเดินเข้าไปตีจนทางด้านของมรดกไทยยอมนะครับ แล้วก็ไม่เดินครับแทงเข่าซ้ายครับมรดกไทยและถ้าเกิดอยู่วงนอกแบบนี้ครับโดนเตะเถิดเทิงครับเนี่ยครับนี่แหละครับ ปังตอออกมาผ่อนนะครับ ปังตอนี่เป็นชุดเดียวกับนู่นพวกเจ้าเอกอุบลแก่นอีสาน แก่นอุบล ชุดเดียวกันครับ เสียบขวาครับปังตอเจอเข่าซ้ายของมรดกไทย อ่า คือเดินแล้วคู่ต่อสู้ยอมนะครับพอออกมาผ่อนปุ๊บนี่มรดกไทยครับมีโอกาสได้หายใจ แล้วก็หลอกวางแข้งเอามีหมัดครับ ปังตอไม่สนครับต้องเดินชนต่อครับแข้งขวาไปครับ งัดศอกขวาแต่ว่ามรดกไทยครับถอยเยอะเกินครับ อาวุธออกได้ก็จริงนะครับแต่ว่าทรงมวยนะมันถอยเกินครับถอยนี่แทบจะวิ่งหนีครับ ปังตอไม่เดินแล้วครับ ไม่เดินแล้วครับปังตอครับ มรดกไทยต้องเป็นโอกาสของเขาอะครับต้องเดินบ้างครับ พยายามเขี่ยขาหน้าฮุกขวาไม่ได้ครับได้แข้งซ้ายครับ พอได้ปุ๊บออกมาแม่ <laughs> ได้แข้งเดียวนะครับไม่ได้แข้งเดียวไม่ได้ไม่ใช่เตะทั้งยกครับ พอทำได้แล้วต้องทำต่อครับนักมวยนี้ถ้าเกิด ตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะครับ กล้ากล้ากลัวกลัว ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องฟังทีมงานครับทีมงานสั่งยังไงต้องทำอย่างนั้นครับแล้วหันหลังให้ซะด้วย ก็ซ้อมอยู่กับเจ้าพวกศิลปะไทยศิษย์เชียงรุ้งนะครับของเชียงรุ้งกรณรงค์ศักดิ์ สำหรับทางด้านของเจ้ามรดกไทย ยังมีโอกาสพัฒนาได้อีกเยอะครับ ปังตอมั่นใจครับเช็คเรตติ้งเลยครับยกสุดท้ายต่อขาดไปแล้วครับ ประมาณยี่สิบช่วงตัว กรรมการรวบรวมคะแนนครับสมบูรณ์ประภาวงศ์ข้างล่างสามท่านมีชยุทธขำนเรศสินชัยจุลวงศ์และณรงค์รวมจิต ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับตามภาพตามสายตาครับ ปังตอตอศิริวัฒน์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนมรดกไทยศิษย์เชียงรุ้ง